ทักทายด้วยเสียงสติ๊ก
อะไรนะครับ
ทักทายด้วยเสียงสติ๊ก
โอ้โห <coughs>
เอาเลยหนึ่งสองสาม
สวัสดีทุกคน
เออ
สติชมาแล้ว ยินดีที่ได้เจอพี่สื่อทุกคนนะครับ
เดี๋ยวให้เรา
<laughs> อะไรมันโดนแกล้งมากกว่าตอนเนี้ย
บ้านของเรา
โอเค
ไปค่ะเริ่มได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณนักพากย์200 ล้าน
ครับ โอ้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
กำลังจะ
กำลังจะเป็นยังไงบ้างคุณสกายกับการที่แบบว่า
<laughs> ครับ ก็ ครับ
ได้รับประสบความสำเร็จแล้ว
ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของภาพยนตร์ Live Action Lilo and Stitch นะครับก็ ดีใจแทนพี่ๆดิสนีย์ทีมงานทุกคนนะครับที่แบบว่าคือทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มากแล้วก็รวมไปถึงทีมพากย์ภาษาไทยด้วยพี่ๆ ผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทีมงานทีม sound en ทุกคนแบบว่า ตั้งใจมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่มันออกมาสู่สายตาคนแล้วก็ชอบกันทุกคนครับ
อันนี้คือการเป็นงานพากย์ครั้งแรกของสกาย
ใช่ครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ถ้าย้อนกลับไปมันตื่นเต้นขนาดไหน
โอ้ตื่นเต้นมากแต่ผมว่าถ้าเทียบความตื่นเต้นกับกดดันน่าจะออกแนวกดดันมากกว่า
ทำไมมันกดดันเรื่องอะไร
ก็มันยากมากคือ ปกติเราเป็นนักแสดงเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเราใช้แค่เสียงมันไม่ได้ใช้แบบว่าสีหน้าท่าทางมันก็เลยแบบมีความยากในอีกรูปแบบหนึ่ง ครับ
อืม
ซึ่งเราแบบเป็นคนแบบ ไม่ได้แบบเป็นคนถนัดในการใช้เสียงให้มันแบบว่ามี dynamic อยู่แล้วอะ
อ่า
แล้วแบบพอเข้ามาเป็นนักพากย์มันต้องมีแบบ dynamic มี range เสียงที่มันแบบว่า สามารถสร้างความรู้สึกให้คนดูได้แต่ก็ผมว่ารู้สึกยังถือว่าโชคดีที่แบบว่าได้รับบทบาทที่แบบยังไม่ได้แบบมาโฮทั้งเรื่องอะผมว่าถ้าโฮทั้งเรื่องคงต้องมีแบบการทำการบ้านอะไรให้มันดีดีดีเลยครับ
อืม อ่า แล้วคราวนี้พอได้ดูเราเป็นไงบ้างผลงานของเรา
ของเราเองครับ
เออ
ไม่ชอบแบบมันหมายถึงแบบเป็นคนไม่ชอบฟังเสียงตัวเองแต่ว่าชอบหนังนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ชอบหนังแต่แบบเป็นคน
มันเขินเนาะ
กลัวเออไม่ชอบดูตัวเองแบบเวลา perform แต่ก็เห็น
อืม
feedback ก็เห็นแฟนๆก็ชอบ
ชื่นใจเนาะ
ใช่อะ
แต่เขาก็บอกว่าแบบฟังแล้วแบบไม่ได้แบบเหมือนเสียงสกายเลยมันเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับ อ๋อ แปลว่าเอาคนอื่นมาพากย์ก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณภาพความเป็นสกายได้
เออมันดูเป็นมืออาชีพดูมันแบบว่ามันไม่ได้
อ๋อ ครับ
นึกถึงว่าเออนี่คือสกายอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเขาคือตัวละครนั้นเลย
ครับ อ่า ก็ดีใจครับมันก็เป็น อีกอันหนึ่งที่เราก็คุยกับผู้กำกับ ว่าอยากให้มันออกมาเป็นประมาณนี้ให้ออกเป็นแบบ ชายหนุ่มที่อบอุ่น
อืม
ซึ่งก็อาจจะต่างจากตัวจริงนิดนึง
ไม่ถึงหรอ
เหมือนนะ
<laughs> เราคูลครับเราคูลเราไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่
เออ
อ๋อแล้วคือ
ครับ
เออ พูดถึงด้วยว่าวันนี้มีการดูกับแฟนๆด้วย
ครับใช่ครับวันนี้ก็มี
บัตรก็โซเอาด้วย
ใช่ครับ SF Friends Screening ครับรอบ Live Action Lilo and Stitch ครับก็วันนี้มี2รอบที่จะเปิดให้ดูกับแฟนๆครับ
เป็นไงบ้างโซเอาเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับที่ยังมาดูกันอยู่นะครับ <laughs> ใช่ครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็มาสนุกกับกิจกรรมกับสกายแล้วก็เดี๋ยวมีนานี้มาด้วยครับ
คุณเตรียมตั้งรับการปะทะหรือยังคะแฟนๆในวันนี้
ไม่เตรียมครับเราเป็นตัวของตัวเองเสมออยู่แล้วครับ
เออ
อย่าแกล้งผมนะครับ
เอออ้อนตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวให้สติชมาจัดการถ้าใครแกล้งผม ในวันนี้มีน้องสมายกับนีโอน่ามาด้วยเดี๋ยว ให้น้องๆแกล้งคืน
แค่นั้นเหรอ
อืม
อะไรนะครับ
มีแค่น้องสมายกับโยน่า
สมายนีโอน่าแล้วก็นานีด้วย
เออ
ครับ
ถามถึงสกายได้เช็ค feedback กับหนังพากย์ของเราบ้างไหมสำหรับครั้งนี้
ครับ ก็จริงๆก็เห็นเรื่อยๆครับเพราะว่าเหมือน เพจอะไรเพจหนังต่างๆก็เหมือนเขาไปดูเขาก็มารีวิวครับก็ ส่วนใหญ่ก็กระแสก็เป็นไปในทางบวก ของทั้งของหนังแล้วก็ที่เราพากย์แต่ถ้าแบบในมุมของเราเราก็แบบก็ยังมีหลายอย่างที่เราแบบ รู้สึกว่าอยากทำให้ได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบเพราะว่าเราอาจจะยังมาน้อยอยู่เลยอาจจะแบบยังไม่ได้เห็นบาดแผลอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราเองตอนเราพากย์เราก็ยังรู้สึกอยากทำให้ได้ดีกว่านี้อย่างเงี้ย ซึ่งแบบเราก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทุกทุกอย่างแหละรวมไปถึงการแสดงด้วยนะครับ
งั้นครั้งหน้าลองใหม่อีกครั้งถ้าแบบมีโอกาสติดต่อเข้ามา
ถ้าได้รับโอกาสนะครับใช่ไหมครับ
เจออีกแล้ว
<laughs>
ว่าตอนนี้สกายความมั่นใจมากขึ้นไหมในงานด้านนี้
มั่นใจไหมเหรอผมว่าคือถ้าทำคนเดียวจะไม่มั่นใจเลยแต่ว่าถ้ามีพี่ๆทีมดิสนีย์ ทีมเบื้องหลังทุกคนมาช่วยก็ คิดว่ามั่นใจครับ
งานต่อไปมาได้เลยนะครับ
ครับแต่มันก็จะแบบมีความยากนิดนึงแหละเพราะว่า เราแบบไม่ได้ทำการบ้านแบบหมายถึงว่ามันไม่สามารถดูเทปมาได้ก่อนนะแบบเข้าห้องอัดแล้วก็ต้องพากย์เสียงเลยมันก็จะมีความยากตรงนี้
มันมีการบิวอะไรเยอะไหมตอนสกาย
อืมไม่ได้บิวอะไรเยอะเลยวันนั้นแบบเร็วมากเลยแบบชั่วโมงครึ่ง2
อัดเสียงอะไร
ชั่วโมงคือแบบ เสร็จแล้วใช่ครับ
สุดท้ายขอแฟนๆมาชวนมาเจอกันมาดูนะ
ครับก็ สัปดาห์ที่3เข้าสู่สัปดาห์ที่3นะครับกับ Lilo and Stitch ภาค Live Action ครับก็ ยังครองอันดับ1อยู่นะครับสำหรับทั่วประเทศมุ่งหน้าทะยานสู่200 ล้านนะครับก็อยากจะเชิญทุกคนมาดูนะครับความสนุกของ Lilo แล้วก็ Stitch ด้วยนะครับความแสบความกวนนี่คือมาครบทุกรูปแบบแน่นอนแต่ก็ยังไม่แบบว่าทิ้งความอบอุ่นความเป็นโอฮาน่าเหมือนในภาคแอนิเมชันทุกอย่างกลิ่นอายอะไรมีเหมือนเดิมหมดเพิ่มความน่ารักของเจ้า Stitch เข้าไปด้วยครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับที่ประเทศไทยครับ อย่าลืมดูภาคไทยด้วยครับ
อ่ะพี่ขออีกนิดนึง
ครับ
เวลาสกายดูอ่ะแล้วมันมีอะไร relate กับสกายในเรื่องนี้
relate อะไรเหรอครับก็
อ่า
อ่าก็หลายอย่างนะครับก็
อืม
โอฮาน่าแหละหลักๆก็เรื่องของครอบครัวแหละครับเพราะว่า ก็เหมือนแบบ ทุกครอบครัวก็คงแบบอยากจะแบบสานความสัมพันธ์อะไรเงี้ยให้มันอบอุ่นอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เป็นหนังครอบครัวที่ทุกคนมาดูได้
ใช่ครับผมว่ามันดูได้ทุกครอบครัวเลยไม่ว่าแบบ
อืม
ครอบครัวเราจะเป็นแบบในรูปแบบไหนมาดูเรื่องนี้เราคิดว่าจะอิ่มเอมแล้วก็ได้อะไรกลับไปแน่นอนครับ
เมื่อกี้พูดถึงลูกๆอยากคุยกับคุณสมหมายลูกชายของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ อยากคุยเหมือนกันน้องยังพูดไม่ได้
อืม น้องยังพูดไม่ได้เหรอตอนนี้
ใช่ครับยังพูดไม่ได้
เขาจะมีโอกาสพูดได้ไหมคะ
เดี๋ยวอาจจะต้องเข้าเนอร์เซอรี่ GMMTV ก่อน
อ่า อ่า
ครับ
แล้วจะให้ลูกเรียกว่าอะไรเป็นคำแรกค่ะ
โอ้ เดี๋ยวขอกลับไปคิดแป๊บนึงนะฮะ เพราะคนอื่นก็ป้าป่าไปแล้วเดี๋ยวเรา
อืมอ๋อเราต้องไม่เหมือนใคร
ก็เหมือนได้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะหาคำเฉพาะนิดนึงให้เขาแบบมี character ไง
อ่า
ลูกเราต้องมี character ลูกฉันต้องไม่น้อยหน้าใคร
อ่ะตอนนี้ลูกเรา เออ แล้วตอนเนี้ยในสายตาคุณป๊าป๊า
ครับ
ลูกเราเป็นยังไงบ้างน่ารักไหม
ลูกเราน่ารักครับแต่แล้วแต่วันบางวันก็จะแบบถ้าเราไม่ไปให้
อืม
energy เขาเขาก็จะแบบหมดแรงนิดนึง
อืม
ครับ
เรา100%เลย
ไม่เหมือนครับ ลูกเราแบบเรียบร้อย
อืม
ใช่ครับแต่ก็ต้องรอโตแหละก็เหมือน เราตอนเด็กแหละตอนแรกเขาก็เอ็นดูกันตอนนี้ก็เริ่มไม่มีใครเอ็นดูแล้ว ใช่แก่ตัวไปก็อย่างนี้แหละสังขารมันไม่เที่ยงนะจ๊ะ
ไม่แต่เหมือนเรามีลูกแฝดเลยนะเพราะมีนีโอน่าด้วยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เออเป็นไงเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันเหมือนสกายนาดีไหม
ก็ผมว่ามีทั้งความเหมือนแล้วก็ความไม่เหมือนอะ
อืมยังไง
แต่แค่ผมว่ามันอาจจะแบบเหมือนตรงที่ มันเป็นcharacter ที่เรา อยากให้ลูกเราเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ออกมาตามตรงตามใจแต่คือแค่ไม่คาดคิดว่าแบบจะมากลายมาเป็นมาสคอต
อืม อ่า
คือเราก็แบบเออวาดแบบเป็นเหมือนเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะตัวการ์ตูน
อ่า
ใช่แต่ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้เลย นี่คือเป็น Smile Neona Live Action นะฮะเผื่อมีใครสนใจซื้อไปสร้างหนังนะครับ
เออ เออขอบคุณ
ดิสนีย์สนใจไหมครับ
แล้วเราต้องเล่นคู่กันด้วยหรือว่า
เล่นคู่กันด้วย ก็ดีครับมันก็จะได้ สีมันสวยไง
อืม
ชมพูฟ้าพอดีครับ
แต่เขาบอกว่า character เหมือนสลับกันนะนีโอน่าเหมือน
เหมือนผมเหรอ
เราใช่
ครับ
เราสมหมายก็จะเป็นเหมือนนานี้นิ่งๆตอนกลางเลย
อุ้ย หน้ากล้องก็อย่างนี้แหละหลังกล้องไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก
เอ้า
เนี่ยเขาเป็นนักแสดงเด็กไงเขาก็แบบหน้ากล้องเขาก็อย่างหนึ่งหลังกล้องก็อย่างหนึ่ง
อืม
แต่น่ารักน่ารัก
เอาพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงเรื่องตอนนี้เหมือนกระแส High School Frenemy กลับมาอีกทีคือการเห็น feedback ตรงนี้ในทวิตเตอร์ก็เหมือนแบบตกคนนอกด้อมเข้ามาได้อีก
ครับ นั่นเหรอครับ
ตอนนี้ใช่
เอาหมายถึงคนเริ่มกลับมาดูเหรอครับ
ใช่ใช่เหมือนอยู่ดีๆก็กลับมา
อ๋อ
ปาฏิหาริย์ด้ายแดงบอส
โชคชะตามันกลับมาเหรอ
เย้
โอ้ยโชคชะตามันลิขิตให้เรามาเจอกันครับ
อืม
ติดตามเรื่องอู่ด้วยครับ
เอายังไงว่าตัวเราที่แบบว่าในฐานะนักแสดงแล้วแบบมีคนชมเรื่องแบบการแสดงของเราในเรื่องนี้แล้วก็แบบ
ครับก็ อ๋อครับ
ตบคนมาได้จากเรื่องนี้
ก็ดีใจครับดีใจแทนทีมงานทุกคนครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่าทีมงานทุกคนตั้งใจมากแล้วมันก็ใช้เวลาถ่ายทำนานเป็นปีเลยก็ดีใจที่ ยังมีคนได้แบบเห็นซีรีส์เรื่องเราแล้วก็ยังชอบอยู่ ครับ
มีได้แชร์กับเราไหมว่าแบบเฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วนะอะไรเงี้ยกระสมกระแสกัน
นานี้น่าจะเห็นนะครับว่านานี้เป็นน่าจะเช็คโซเชียลเก่งกว่าผม
อ๋อ เขาอยู่ในโซเชียล
ครับ ใช่ครับผมไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเช็ค
เราล่ะ ไม่ใช่มีแอคหลุมนะ
ไม่มีผม นกพิราบส่งข่าวมาบอกครับ
อีกอันนึงมีมาอีกแล้วล่าสุดแฟนแฟนบอกว่าต้องเปิดตำหนักใหม่อีกแล้วเพราะว่ารางวัลที่5มาแล้วค่ะ
โอ้ต้องขอบคุณท่านนะ ท่าน
ท่านให้ใช่ไหม
ใช่ท่านให้ ท่านให้ผมก็ซื้อนะ
ถูกไหม
ไม่ถูก คือไอ้เลขที่ออกอ่ะมันคือเลขที่แบบผมพูดออกมาแบบเพราะว่าจำเลข626ไม่ได้คือสติชเป็นตัวทดลองหมายเลข626แต่ว่าตอนนั้นแบบลืม6อะไรนะ6อะไร426อะไรเงี้ยผมก็พูดแบบมั่วๆออกไป แล้วกลายมาเป็นแบบว่าเหมือนถูกทั้ง6ตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงตอนนั้นผมก็ จะเอาตามสติชอะเอาเลขตรงอะ626ผมก็ซื้อ626ซื้อเป็นพันเลยไม่ถูก
ชีวิตมันต้องมีความหวังไงสกายฉะนั้นพี่ขอวันนี้อีกรอบหนึ่ง
ใช่
สองวันนี้
อ๋อวันนี้ที่มาเยอะนี่คือมาขอหวยไม่ได้มายินดี200ล้านหรอก
ใจของพี่
<laughs> โอ้โห
อาจจะเป็นผู้ให้
อ๋อผู้ให้
เออ
ครับ ทำบุญกับคนขึ้นเนาะ โอ้ยากอ่ะเดี๋ยวรอต้องรอจังหวะที่เผลอเอาจริงถ้าบอกตรงๆมันยาก
เดี๋ยวพี่จะไปรอส่องทวิตเลยนะวันนี้เขาตื่นอะไรมาพี่จะตาม
ครับ ใช่ ได้ครับ
สกายก็ตามด้วยนะ
ตามด้วยต้องตามด้วยจริงๆอ่ะต้องตามตัวเองอ่ะเพราะว่าถ้าคิดเองทำเองมันไม่ได้อะ ไม่เคยถูกเลย <laughs> ครับ
อ่ะสุดท้ายอ่ะฝากแฟนๆค่ะขอบคุณแฟนๆแล้วก็ตาม
ครับ ครับได้ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่support Live Action Lilo and Stitch นะครับรวมไปถึง Sky Nani แล้วก็ ผองเพื่อน GMMTV Smile Neona Mascot ทุกตัวนะครับ ครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันอีกเรื่อยๆครับตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
นะคะที่ขออีกเรื่องนึงเมื่อกี้พูดถึงอูแล้วจะได้เปิดกล้องเร็วนี้
ถ้าตามกำหนดการเดิมคือปลายปีนี้ครับ ครับแต่ก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าบทเป็นยังไงครับตอนนี้ ครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สกายครับต้อง